สวัสดีเพื่อนๆ ปนัดเดินทางกลับบ้าน เมืองเวสบี้นะ ให้ดูหิมะ บนถนน E หก หรือว่า E หก หมดแล้วนะ สัญญาณที่ดี มีน้อยมากแล้วเหลือแต่หิมะ หรือว่าน้ำแข็งที่มันเกาะ เอ่อ ตรงเหมือนกับทางน้ำไหลอะเนาะ มีแต่น้ำแข็งอะสวยๆนะ ดูสวยดี วันนี้ป้ามาทางถนนเส้นนี้นะ ไม่ได้ไปทางคลองสวิงเงินเหมือนคราวที่แล้ว ไปหลงอยู่กลางป่าตั้งชั่วโมง ส่วนฝั่งฝั่งนี้นะ ฝั่งขวามือป้าเนี่ย ก็จะเป็นแม่น้ำเอ่อเมียวซะเมียวซะ ออกเสียงไม่ถูกไม่ว่ากันนะ ถ้ามองลงไปในน้ำเนี่ย ก็ก็ยังมีน้ำแข็งอยู่นะ ยังละลายไม่หมด